โอเคครับเอาเป็นว่า2เมนูเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานได้ครับผมอันนี้จะเป็น นะครับหมูทอดกระเทียมนะครับ โอ้สีสันนะครับน่าทานมากครับ เป็นตาแสบครับผมเหลืองอลาม <laughs> อันนี้ผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ หนึ่งพี่น้องครับโอ้สีสันนะครับ น่ารับประทานมากครับผม สุดท้ายก็ผู้บ่าวแนวกับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายกับผู้บ่าวแนวกับ ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับผู้บ่าวแนวนะครับผู้บ่าวแนวก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้นะครับผม ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับโอเคครับคอยติดตามคลิปต่อไปครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนุ่มแม่แซมไซสุขุสุขคนนะครับผม และสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทั้งในไทยและทั่วโลกนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมผู้บ่าวแนว Channel อีกเหมือนเดิมครับมื้อนี้ผู้บ่าวแนวสิพาเข้าครัวครับผม พามาทำเมนูนะครับ2เมนูนะครับ ก็จะมีนะครับอันนี้นะครับ ทอดหมูนะครับ ทอดหมูกระเทียมนะครับผมแล้วก็ ผัดเครื่องในไก่นะครับผมผัดกะเพรานะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับผม ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นใบกะเพราบ่ว่าจะเป็น เครื่องในไก่เราก็ ซอยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผม พริกเราก็ตำเรียบร้อยอันนี้หมูเราก็หมักเรียบร้อยนะครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผม โอเคครับไปเริ่มทำอาหารกับผู้บ่าวแนวเลยครับผม ครับผมเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ นี่นะครับพริกแกงนะครับพริกแกงที่เราเตรียมมาไว้นะครับผม สีสันโอ้โหจัดจานที่นี้ เป็นตะแสบเป็นตะนัวครับผม เมนูง่ายๆเลยครับ ทำง่ายๆนะครับแต่อร่อยนะครับ สำหรับเมนูแรกของเรานะครับ สีสันน่ากินเหลือเกินครับ โอ้หอมนะครับ หอมเครื่องแกง ใส่ชูรสลงไปนะครับผมผงนัวนะครับอันนี้ขาดอะไรก็เรื่องนะครับ อายิโนโมโตะนะครับ แล้วก็เพิ่มไปด้วยรสดีนะครับ อันนี้เป็นซอส ปรุงรสนะครับผม แล้วก็หอย ใส่ทุกอย่างเข้าที่มีครับผมใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยกระแสบขึ้นเราครับเพราะว่าเชฟของเรานะครับเชฟประจำของเราเองกะเพราแซ่บที่แล้วครับผม โอ้หอมครับพี่น้องมาแสบเหมือนกันนะครับ มาแสบด้วยครับผู้บ่าวแนวเลยครับวันนี้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ สีสันครับผม ตอนนี้ก็เริ่มที่ไรที่แล้วครับเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ โอ้ข้าวหอนๆจัดจานนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะ โอเคครับเริ่มได้ที่แล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ใส่ใบกะเพรานะครับเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติที่ เด็ดเผ็ดมันนะครับ รสชาติที่เด็ดขึ้นนะครับผม หอมใบกะเพรานะครับ รสชาติจะได้เด็ดขึ้นนะครับ จะเป็นรสเด็ดใบกะเพราหอมกรุบครับ ดูกันชัดๆครับผม นะครับผัดเครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ด้วยครับผม ก็ มาแสบกับผู้บ่าวแนวเลยด้วยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามผู้บ่าวแนว Channel นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆสุขุสุขคนนะครับผม คุณพระคุ้มครองเอ้ย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผม นะครับ ทั้งอุบลทั้งศรีเกษนะครับปนกันหมดนะครับ นี่ครับหน้าตาของผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับผมโอ้น่าทานมากครับ โอเคครับ อันเป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเมนูแรกของเรานะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับนี่นะครับ สีสันน่าทานมากนะครับ พี่น้อง สามารถขึ้นโต๊ะได้เลยนะครับตักข้าวสวยร้อนๆรอได้เลยครับผม รอมาแสบกับผู้บ่าวแนวกันครับผม โอเคครับเมนูที่2ของเรานะครับนี่ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผมหลังจากที่น้ำมันเดือดได้ที่เขาก็ใส่หมูลงไปนะครับผมกระเด็นกระเด็นครับระวังระวังครับ ระวังนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมแห้ง รับรองว่าสองเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับผม ผู้ใดที่กำลังหิวข้าวนะครับ จะตักข้าวมากินกับผู้บ่าวแนวได้เลยครับผม นะครับ รอให้มันเหลืองสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะได้รสชาติที่เด็ดขึ้นนะครับ ที่อร่อยมากขึ้นนะครับผม เหลืองหอมน่าทานครับ
ครับ สำหรับเมนูที่สองของเรานะครับผม ก็เริ่มเหลืองได้ที่นะครับ กลิ่นหอมมากครับผม กลิ่นหอมน่ากินมากครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผม นะครับ เริ่มเหลืองนะครับ สีสันนะครับ น่าทานมากนะครับผม ก็รอมาแซ่บกับผู้บ่าวแนวได้เลยครับ สำหรับสองเมนูของเรามื้อนี้นะครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ครับ นี่นะครับผม โอ้ สีสันครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮงครับ เหลืองได้ที่ครับ เรื่องกลิ่นหอมนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม หอมมากนะครับ ว้าว หมูทอดกระเทียมพริกไทย โอ้ หอมครับพี่น้อง รอมาแซ่บกับผู้บ่าวแนวเลยครับผม กับสองเมนูมื้อนี้นะครับ สีสันครับ สีสันเหลือง เหลืองน่าทานครับ พอดีเลยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เมนูที่สองครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่าสองเมนูเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานได้ครับผม อันนี้จะเป็นนะครับ หมูทอดกระเทียมนะครับ โอ้ สีสันนะครับ น่าทานมากครับ เป็นตาแซ่บครับผม เหลืองอร่าม <laughs> อันนี้ผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ สีสันนะครับ น่ารับประทานมากครับผม สุดท้ายก็ผู้บ่าวแนวก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายก็ผู้บ่าวแนวก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้กับผู้บ่าวแนวนะครับ ผู้บ่าวแนวก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้นะครับผม นะครับ ทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ โอเคครับ คอยติดตามคลิปต่อไปครับผม